ดูดิดูดิคนน่ารักไหม
สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kaitom Family นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปงานแข่ง Dog agility นะครับในงาน Thailand International Dog Show 2020 นะครับโดยไข่ต้มเนี่ยก็ไปแข่งเหมือนกันแล้วก็ได้ที่ 1 โอ้ดีใจมากเลยนะฮะคือไม่อยากจะเชื่อว่าจะทำได้นะครับเป็นอะไรที่ฟลุกนะผมรู้สึกว่ามันฟลุกมากเพราะว่าไข่ต้มเนี่ยคือซ้อมน้อยมากแล้วก็แข่งครั้งนี้ไม่มีพลาดเลยก็เลยได้ที่ 1 ไปนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มดู ก็เริ่มแล้วนะครับสตาร์ทวิ่งไปแล้วนะฮะเข้าอุโมงค์ไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับทุกคนไปแล้วไปแล้ว ไปว่าไงต้มไปเข้าอุโมงค์เร็ว นะฮะเนี่ยฮะ นั่นแหละขึ้นไอ้ลงมาดีมากลูกไปเร็ววิ่ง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  คืออยากจะบอกทุกคนว่างานนี้เหนื่อยมากจริงๆนะฮะคือไม่ได้วิ่งนานนะครับก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอายุมากขึ้นหรือเปล่านะครับ <laughs> เอาไปไข่ต้มโอ้ยดูสิลูกวิ่งตวมเตี้ยมมากเลยลูก ไปเร็วๆลูกเร็วเร็วๆลูกเร็ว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  ไอ้กระโดด เก่งมากเลยอ่ะเข้าอุโมงค์จ้าไข่ต้มดีมากไปไปดูหน้าพ่อสิฮะ <laughs> เข้าเส้นชัยไปแล้ว
นี่นะครับแก๊งอมองอาของพวกเรานะครับ ไอ้ต้มไอ้อุ๋งไอ้ปังนะครับ ได้เหมาเข้ามา ดูดิพี่ปลื้มพี่ปลื้ม
ก็ประมาณนี้นะครับในอนาคตเนี่ยผมเชานะครับแล้วก็ไข่ต้มเนี่ยจะทำคลิปสอนเล่น Dog agility แบบนี้ให้ทุกๆคนได้เรียนรู้กันด้วยนะครับได้ฝึกที่บ้านแล้วก็จะได้มาเล่นสนุกสนุกกันนะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ